สนับสนุนโดย Ford Focus Sport Plus ใหม่ เครื่องยนต์ Duratec สองจุดศูนย์ เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง โรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส หนึ่งในกลุ่ม ดับเบิล เอ Power สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะซาร่าก็ยังคงอยู่ในงาน แปดสิบสี่ พรรษามหาบารมีแรงงานไทยหัวใจภักดี ยี่สิบ ปีประกันสังคม ซึ่งวันนี้นะคะเขาจะมีพิธีเปิดกันที่สวนหลวงราชินีเฉลิมพระเกียรติ สิบเก้า ไร่นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ามีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมายเลย แต่ว่าจะเป็นใครบ้างไหนเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะถึงช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานภายในงานก็ได้มีการจัดนิทรรศการพ่อหลวง เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาชมและรับรู้ถึงประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นก็ถึงช่วงเวลาที่ต่างเต็มไปด้วยความซาบซึ้งนั่นก็คือการจุดเทียนถวายพระพร แปดสิบสี่ พรรษา และปิดท้ายด้วยความสนุกสนานบนเวทีคอนเสิร์ต เริ่มด้วยขวัญใจแม่ยกกระรอกน้อยอ๊อฟศุภณัฐและเจ้าชายเพลงลูกทุ่งก็อต จักรพันธ์ที่ยังคงคอนเซ็ปต์อลังการมาเอาใจแม่ยกกันอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
นบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รักเธอมากเกินมากไป มาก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 มาย But don't you so ซึ่งก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงในช่วงทันข่าวบันเทิงก็สามารถไปติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของเราค่ะ ตอนนี้ซาร่าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ